แม่ แม่ แม่น้อย นี่ แม่หันมาดูนี่สิ ถ่ายแม่อยู่ มันมากเลยเหมือนเล่นเกม อืม อืม อ๋อนั่นไงแม่ ซูมเข้าไปใกล้ให้ดู นู่นนะครับทุกคนแม่นู่นคือแม่นะครับ นู่นนี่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 แม่นะนี่แม่เอ
ถ่ายทำไม
เอาพี่จีน ก็ถ่ายรูปแม่พี่จีนไงใช่ไหมล่ะ โอเค โอ้กัน โอ้ทำไมเดินเปิดโทรศัพท์แล้วก็ โอเคแล้วก็จบ
อ้าวอ๋ออันนี้ของเขา
แม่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  แม่ ถ่ายแม่อยู่
ถ่ายให้เห็นหัวคนนะลูก เออถ่ายดีๆถ่ายให้เห็น ว้ายไม่ใช่อย่างนั้น
นี่หัวคน
ว้ายไม่ใช่อย่างนั้นสิ ถ่ายให้ติดหัวด้วยไม่ใช่ติดแค่เท้า เออ ตบ ตบ
แค่เล็กๆเนาะ
อ่าฮะ
อุ้ยมันมันมี
นิ้วเท้าไม่เอา
มันมันมีอันนี้คือมันถ่ายได้ อันนี้คือถ่ายได้ทั้งตัวเลยนะ
อ่าฮะ
ถ่ายได้ทั้งตัวเลย
ได้ได้โอเค
วู้ วู้เล่นอเมริกันวู้ อืม เล็บ เยี่ยม ถ่ายคลิปหน่อย
นี่นะคนรอเนี่ย เดี๋ยวกินส้มตำโชว์วันนี้
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ส้มตำเห็ด
อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์
สมมติว่าจะมาถึงกี่โมงอะ เพื่อน